โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เส้นแบ่งบางๆระหว่างหุ้น Value Growth Corner ในฐานะที่เป็นนักลงทุนแบบ VI พันธุ์แท้มานาน และได้เห็น VI โดยเฉพาะที่เป็นคนรุ่นหลังหน่อย โดยเฉพาะที่มีอายุน้อยลงมาจำนวนมาก ที่เรียกตัวเองว่าเป็น VI เหมือนกัน แต่ก็มีหลักการและความคิดแตกต่างจาก VI ดั้งเดิมไปพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาจะเน้นการลงทุนที่ค่อนข้าง Aggressive และต้องการทำกำไรอย่างรวดเร็วแบบนักเก็งกำไร ที่ผมเรียกว่าเป็น Value Speculator แทนที่จะเป็น Value Investor ที่จริงคำว่า Value Speculator นั้นไม่ได้มีสารบบในทางวิชาการ สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับ Value Investor ก็คือ Growth Investor ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับ Value Investor แนว วอเร็น บัฟเฟตต์ หรือแนว VI ที่เน้นลงทุนใน Super Stock อย่างที่ผมเองทำในช่วงปีทองหรือทศวรรษทองของการลงทุนหุ้นแบบ VI ในตลาดหุ้นไทย โดยเฉพาะในช่วงหลังปีวิกฤตซับไพรม์ สองพันแปด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งทำให้นักลงทุนแบบ VI ของไทยจำนวนมากรวยไปเลย โดยเฉพาะที่เป็น Value Speculator นั้น น่าจะได้ผลตอบแทนมากกว่า Value Investor ที่มักจะไม่ค่อยได้ใช้ Margin หรือ Leverage และมักจะระวังตัวมากกว่าในยามที่ตลาดกำลังเป็นช่วงกระทิงดุ ถึงวันนี้เมื่อตลาดหุ้นไทยพัฒนาขึ้นมาก ในด้านของแนวคิดการลงทุน ผมคิดว่าเราควรกำหนดให้ชัดเจนขึ้นว่าหลักการใหญ่ของการลงทุนแต่ละแบบเป็นอย่างไร เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจว่าเรากำลังเป็นนักลงทุนแบบไหน เรื่องนี้สำคัญกับผลตอบแทนระยะยาวของนักลงทุน เช่นเดียวกันกับเรื่องของการปฏิบัติและเรื่องของจิตวิทยาของนักลงทุนเองว่าจะเป็นอย่างไร หรือต้องเผชิญกับอะไร เมื่อเราเป็นนักลงทุนแบบหนึ่ง แทนที่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่เดิมก่อนที่จะกำเนิดแนวคิด Value Investment หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตลาดหุ้นไทยนั้น นักลงทุนหรือควรจะเรียกว่านักเล่นหุ้นนั้น ไม่ได้ใช้หลักวิชาอะไรมากนัก ส่วนใหญ่ก็มักจะอาศัยฟังจากข่าว หรือข่าวลือ หรือข้อมูลภายใน แล้วก็จะเข้าไปซื้อขายหุ้นรายวัน หรืออย่างมากก็รายเดือนในหุ้นที่ได้หรือเสียประโยชน์จากข่าวเหล่านั้น นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของนักเล่นหุ้นรายใหญ่ที่มีเพียงหยิบมือเดียว ที่จะมีการซื้อขายหุ้นรายตัวในปริมาณมากที่สามารถจะชี้นำราคาหุ้นได้ โดยทั้งหมดนั้นก็มักจะมีการปล่อยข่าว และหลายๆกรณีก็จะปั่นหุ้นไปด้วย VI เป็นคอนเซปต์หรือแนวทางการลงทุนแบบใหม่ที่เกิดขึ้น และนำโดยนักลงทุนรุ่นใหม่ที่มักมีการศึกษาสูง และศึกษาทฤษฎีการลงทุนใหม่ที่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะจากวอเร็น บัฟเฟตต์ สิ่งที่พวกเขาทำก็คือการลงทุนในหุ้นนั้นจะต้องมีการวิเคราะห์ธุรกิจของบริษัทอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่ด้านของการตลาด การผลิต คุณสมบัติของผู้บริหาร และสุดท้ายด้านการเงินและผลประกอบการที่จะบอกถึงคุณภาพและอนาคตของการเติบโตของธุรกิจ นอกจากนั้นยังต้องวิเคราะห์ถึงการแข่งขันในอุตสาหกรรมด้วยว่าสามารถต่อสู้กับคู่แข่งได้ดีแค่ไหน พูดง่ายๆ ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเลย ก็ยากที่จะเป็น VI ก่อนที่จะเข้าลงทุน VI ยังต้องวิเคราะห์ว่าราคาหุ้นนั้นจะถูกพอที่จะทำให้มี Margin of Safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ นั่นก็คือมันถูกกับมูลค่าของบริษัทที่คิดจากความแข็งแกร่งและผลประกอบการของบริษัทในปีนั้น และปีต่อๆไปอีกยาวนานมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะได้เกิดความปลอดภัย ในกรณีที่อาจจะวิเคราะห์ตัวบริษัทผิดพลาด หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเข้ามากระทบกิจการของบริษัทรุนแรง หลักการของวอเร็น บัฟเฟตต์นั้นเพิ่มเติมขึ้นมาจาก VI แบบดั้งเดิมแบบของเบรน แกรแฮมตรงที่มักจะเลือกเฉพาะกิจการที่แข็งแกร่ง และมีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน และเติบโตเร็วด้วย ดังนั้นนักลงทุนไทยที่เป็น VI ตั้งแต่เริ่มแรก จึงเน้นว่าหุ้น VI คือหุ้นของกิจการที่ดีและโตเร็วด้วย โดยคำว่าดีก็คือเป็นกิจการที่มีกำไรดี และคำว่าโตก็คือกำไรเพิ่มขึ้นเร็วจากตัวเลขที่เห็นในขณะนั้น และจากการวิเคราะห์ไปข้างหน้า คอนเซปต์หรือแนวคิดของหุ้น Growth นั้น เน้นว่าจะต้องเป็นหุ้นที่ธุรกิจโตเร็ว หรือโตเร็วมาก ที่นำเสนอโดยฟิลิป ฟิสเชอร์ ซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นจากบริษัทที่ขายสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือบริษัทที่มีรูปแบบ หรือการจัดโครงสร้างใหม่ ในการทำธุรกิจที่เหนือกว่าแบบเดิมในอุตสาหกรรม หุ้นลักษณะนี้จะเติบโตเร็วมาก ถ้าซื้อไว้ราคาหุ้นก็จะวิ่งขึ้นไปเร็วและสูงมากดังนั้นเรื่องของราคาหุ้นว่าถูกหรือแพงก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะวันหนึ่งกำไรของบริษัทก็จะเพิ่มขึ้นมากจนคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่าย มองจากประเด็นของตัวธุรกิจที่จะต้องวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งแล้ว และต้องเป็นธุรกิจที่ดี ก็จะพบว่าหุ้น Growth นั้นแทบจะเหมือนกับหุ้น VI แนววอเร็น บัฟเฟตต์ จะแตกต่างก็อยู่ที่ว่าราคาของหุ้นนั้น ในกรณีของหุ้น Growth เราจะไม่ค่อยสนใจว่าจะแพงหรือถูก เหตุผลก็คือส่วนใหญ่แล้วมูลค่าของหุ้น Growth นั้นประเมินได้ยากมาก เพราะมันขึ้นอยู่กับการเติบโตของกำไรในอนาคตอันยาวไกลว่าจะมากน้อยแค่ไหน และถ้าตั้งสมมติฐานผิดแม้เพียงเล็กน้อย มูลค่าที่คำนวณได้จะต่างไปมากมหาศาล ดังนั้นพวกเล่นหุ้น Growth จึงไม่ค่อยจะสนใจหาว่าราคาหุ้นที่เหมาะสมจะเข้าซื้อเป็นเท่าไหร่ พวกเขาจะสนใจแต่ว่าถ้าราคาหุ้นยังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ซื้อไป และไม่ต้องดูว่าราคาถูกหรือแพง อาจจะเรียกว่าดูโมเมนตัม และถ้าหุ้นเริ่มลงก็อาจจะขาย ในตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ ยังมีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่นิยมและเป็นหุ้นที่ดีสุดยอด เพราะราคาหุ้นขึ้นไปเร็วและสูงมาก บางทีภายในเวลาไม่กี่เดือนหรือแค่ สองถึงสาม ปี ราคาหรือมูลค่าหุ้นขึ้นไปหลายหลายเท่าตัว นอกจากนั้นธุรกิจก็ดีมีกำไรเติบโตแบบก้าวกระโดด บริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีอนาคต และที่สำคัญผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลและพยายามนำบริษัทให้เติบโตในระดับแสนล้านบาท แต่สิ่งหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้ก็คือ หุ้นของบริษัทที่หมุนเวียนซื้อขายในตลาด มักจะมีน้อยเมื่อเทียบกับขนาดโดยรวมของบริษัท และผู้บริหารหรือนักลงทุนรายใหญ่บางราย ก็อาจจะเข้าไปกวาดซื้อหุ้นของบริษัทจำนวนมาก ซึ่งทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปเร็ว และสูงกว่าหุ้น Growth คือภายในเวลาไม่กี่เดือน หรือภายในสอง หนึ่งถึงสอง ปี ราคาหุ้นอาจจะขึ้นไปเป็น สิบ เท่า ซึ่งหุ้นเหล่านี้ผมเรียกว่าเป็นหุ้น corner หรือหุ้นที่ถูก corner คือถูกซื้อจนหมด ซึ่งทำให้ราคาสูงขึ้นไปอย่างแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่แยกได้ยากจากหุ้น Growth เพราะมันมักจะมีกำไรที่เติบโตแรงในช่วงเร็วๆนี้อยู่ในอุตสาหกรรมที่อาจจะเป็นอนาคตของโลก ผู้บริหารหรือนักลงทุนรายใหญ่เข้าไปกวาดซื้อ และให้ความเห็นต่อสาธารณชน อาจจะรวมถึงการที่บริษัทจะโตขึ้นเป็นแสนล้านบาท แม้ว่าขณะนั้นบริษัทยังเล็กมาก เช่นเดียวกับในส่วนของราคาว่าอะไรคือราคาหุ้นที่เหมาะสมที่มักไม่มีใครสนใจ ดังนั้นตราบใดที่ราคาหุ้นในตลาดยังขึ้นอยู่ นั่นก็คือราคาที่เหมาะสม ข้อสรุปของผมก็คือ เส้นแบ่งว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้น Value ที่เน้นแนว Growth หรือ Super Stock กับหุ้น Growth ในนิยามแบบวิชาการที่นำเสนอโดยฟิลิป ฟิสเชอร์ และหุ้นที่ถูก corner ในตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นั้นบางมาก นั่นก็คือมันยากที่จะบอกเวลาที่ผ่านไปเท่านั้นที่จะบอกได้ชัดเจนว่าหุ้นตัวไหนที่จริงแล้วเป็นหุ้นอะไร เพราะเมื่อถึงเวลานั้นหุ้นที่เป็น Value ก็มักจะอยู่ทน คือขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะช้าๆ ส่วนหุ้น Growth เองนั้น เวลาที่ธุรกิจหรือตลาดหุ้นไม่เอื้ออำนวย ราคาก็อาจจะทยอยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หยุดลงในจุดที่เหมาะสม และหุ้น Corner เองนั้นมีโอกาสสูงว่าราคาจะลงไปในระดับหายนะ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร